สวัสดีครับผมนิวอาซิก ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการล้อมวงเล่าเรื่องหลอน รายการที่จะนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความหลอน สำหรับคืนนี้เรามีแขกรับเชิญหนึ่งท่านนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องหลอนๆนะครับที่เกิดขึ้น ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้รับฟังนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผม ขอสร้างบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ ข้างหลังที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ย เป็นบรรยากาศสดๆนะครับเป็นบรรยากาศจริงๆเลยนะครับไม่ได้เมคขึ้นมา เทปนี้เป็นเทปแรกที่เราได้ถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ มานั่งล้อมวงเล่าเรื่องหลอนนอกสถานที่นะครับแต่ต้องขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ที่เราไม่สามารถนำแขกรับเชิญมานั่งเล่ามานั่งล้อมวงสร้างบรรยากาศสดๆให้มันหลอนกว่านี้ได้นะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราท่านนี้ จะมานำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความหลอน เดี๋ยวนี้ครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ พี่ขุนหารวาปีครับผมพี่ขุนหารสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม
พี่ขุนหารได้ยินชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนครับ
ครับผม อ่าก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขอพี่ขุนหารเนี่ยเกริ่นเรื่องราวมาก่อนว่า
ครับ
เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นยังไงแล้วก็ เป็นประสบการณ์โดยตรงของตัวพี่เองเลยไหมครับ
ครับผม
ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยว
ครับ เริ่มเลยนะ
รบกวนพี่ขุนหาร แชร์ประสบการณ์หลอนๆได้เลยครับ
ครับผม
โอ้ลงมาเลยนะ
เอ่อ ก่อนอื่นนะครับ
ครับผม
สมัย สมัยก่อนเนี่ย เป็นทหาร ต้องเรียกว่าสมัยเลยนะครับ เพราะว่ามัน
ใช่ครับร่วมๆยี่สิบปีใช่ไหมครับเรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นประมาณพศอะไรนะครับ
มันมันนานมาก ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า
สี่สิบสี่สี่สิบห้านะครับก็ประมาณร่วมๆยี่สิบปีนะพี่นะ
นะครับประมาณเนี้ย ครับผม
โหถือว่านานพอสมควรเลยนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้ท่านผู้ชมต้อง
สมัยนั้น
หลอนแน่นอน
ครับผม อ่า เข้าเรื่องเลยนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
คือ สมัยนั้นมือถือก็ยังไม่มีนะครับ โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็ยังเป็นปุ่มกดกันอยู่เลย สื่อสารอะไรกันก็ลำบากนิดนึง ช่วงนั้น เป็นทหารแล้ว ขึ้นกองร้อยแล้ว เอ่อ พอมีวันหยุดอย่างเงี้ยครับ ก็ สังสรรค์อะไรกับเพื่อนบ้างอะไรเงี้ย
ครับผม
พอ ตกเย็นมาเงี้ย ผมก็ไปชวนเพื่อน เนี่ยแหละที่เป็นทหารด้วยกันนะ
ครับ
อยู่ในโรงเรียนเขาก็อยู่โรงเรียนนั่นคือเป็นศูนย์ ทำอาหารนะครับเป็นเป็นโรงอาหารนะฮะ
ครับผมเป็นเป็นโรงโรงโรงเรียนสำหรับอ่า
ครับโรงเรียนครับ
ทหารใช่ไหมครับก็คืออยู่ในค่ายทหารเลยนะครับ
ใช่ครับ อยู่ในค่ายเลยครับ
ครับพี่พี่อ่าพี่ขุนหารพอจะ
ก็เลย
เอ่ยสถานที่ได้ไหมครับว่าค่ายเนี้ยอยู่ที่ไหน
ค่ายนี้
เอาแค่สถานเอาแค่
<laughs> อยู่
สถานที่พอครับไม่ต้องเอ่ยชื่อค่าย
จังหวัด เหรอ
ครับเป็นจังหวัด
จังหวัดกาญเลยครับผม
อ๋อกาญจนบุรีครับผม
ครับ
ครับเชิญต่อเลยครับ
ก็ ที่นี่ก็มีประวัติเยอะนะฮะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าประวัติมันเป็นมายังไง เพราะพอวันนั้นนะครับ ตกเย็นมาแล้วก็ชวนกัน สังสรรค์สักหน่อย ช่วงเวลานั้นก็จะประมาณสัก มืดละทุ่มละ เพราะว่า อาศัยแบบ ลัดเลาะชายป่าออกไปนะครับเพราะว่าค่ายนี้จะมีป่านะฮะ ข้างหลังค่ายจะเป็นป่า รอบๆค่ายก็จะเป็นป่าหมดแล้วมันก็จะมี ก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนนะครับนึกขึ้นได้ว่ามี แคมป์คนงานอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงป่าตรงนั้นน่ะเขามา ทางเข้าค่ายนะครับมันมีแคมป์คนงาน
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เลย ก่อสร้างนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เลยชวนกันออกไป ก็เดินลัดเลาะไปนะครับ ไอ้ขาไปเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับก็เดินเดินไป มันจะผ่าน เหมือนสิ่งปลูกสร้างที่เขารื้อไปแล้วนะครับ
ครับผม
ตรงนั้นแหละ
ครับ
มันจะเป็นลานกว้างๆเป็นพื้นปูน
ครับผมก็คือมองมองมองดูรู้ว่าเป็นลักษณะของสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งถูกรื้อออกไป
ที่เขารื้อไปแล้ว
ครับ
ใช่ครับ คราวนี้ ก็เลย เดินไปถึงแคมป์ก็ไปซื้อของเสร็จก็เดินกลับนะครับ ไอ้ตอนขากลับนี่แหละ แล้วก็เดินผ่านมาที่เดิมเนี่ย ก็เป็นพลทหารนะครับมันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดา ได้ยินเสียงแบบ ให้จ่ากินด้วยเขาบอกเงี้ย ได้ยินว่าเป็นจ่าปุ๊บวิ่งเลยครับตอนนั้น
ก็คือไอ้ตรงสิ่งปลูกสร้างที่เราเดินผ่านเนี่ย พี่ขุนหาญได้ยินเสียงว่าให้จ่ากินด้วย
ใช่ครับ ให้จ่ากินด้วยครับ
ก็คือตอนนั้นน่ะพี่ขุนหาญก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือด้วยความที่เป็นทหารเนี่ยเราเราออกมานอกค่าย
แล้ว
กลางดึกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราก็
กลางดึก
ก็เป็นความ กลัว อ่าธรรมดาใช่ไหมครับ
กลัวครับ กลัวจ่าใช่ครับกลัวจ่าครับ
กลัวจ่า ครับ
กลัวจ่าจะทำโทษครับวิ่งเลยครับมองไปแล้วเห็นจ่านั่งตัวอ้วนเลย
ครับ
วิ่งเลย
ก็คือได้ยินได้ยินเสียงด้วยแล้วก็เห็นภาพด้วยใช่ไหมครับ
รู้เลยว่า ใช่ครับเพราะว่าแสงจันทร์ในตอนนั้นก็คือสาดส่องลงมาเนี่ย มันมองเห็นอะไรไปหมดเลยครับ
ครับ
วิ่งเลยครับวิ่ง วิ่งกลับมาถึงค่ายเสร็จปุ๊บก็ถามกันว่าใคร น่าจะเป็นจ่าอืมจ่าที่อยู่โรงเลี้ยงเนี่ย แล้วก็เออไม่ได้เอะใจแต่น่าจะเป็นจ่าแหละขอกินด้วย อันนี้เราก็กินกันไปนะครับ
ครับ
ดื่มกันไปก็ประมาณสัก ดึกแล้วนะ สี่ทุ่มได้ห้าทุ่ม ก็เลยชวนกันไปนั่งต่อกัน ที่ คลังกระสุนนะครับทางนั้น สนามยิงปืนนะครับ
ครับผม
ก็เลยเดินลัดเลาะไปมันก็เป็นป่าไปนะครับ พอไปถึงฐานสนามยิงปืนแล้วก็ไป นั่งกินที่ บังเกอร์นะครับ มันจะมีบังเกอร์
ก็ ครับผมเป็นบังเกอร์ที่อ่า อยู่ที่สนามยิงปืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็นั่งกินไปสักพักเสียงมีคนแบบเดินมา แรกๆก็ คนหนึ่งสองคนคิดว่าเออน่าจะเป็นพวก ทหารมาเปลี่ยนกะเวรอะไรอย่างนี้ เพราะมันเป็นคลังกระสุนนะครับทางนั้น
ครับผม
ก็ไม่ได้เอะใจเลยสักพักเสียงเหมือนจ่าเดินมาด้วย จากสองคนกลายเป็นสาม จากสามคนนี่ เป็นสิบแบบทีนี้เดินเดินเดินรอบๆ
ก็คือเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับพี่ขุนหาญ
เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆครับ
ในตอนที่เราในตอนตอนนั้นที่พี่ขุนหาญได้ยินเนี่ยก็คือเสียงชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ก็เลยอ่ะ ชัดเจนมากครับเพราะว่าเดินมาใกล้อ่ะ
ก็คือพี่ขุนหาญได้ยินคนเดียวหรือว่าเพื่อนที่ไปกับเราก็ได้ยินด้วยครับ
เพื่อนด้วยครับเพื่อนด้วย
เพื่อนก็ได้ยินด้วยใช่ไหมครับ
ได้ยินด้วยครับคราวนี้ก็เลย
แต่ตอนนั้นอะเราเรายังไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเป็นอ่าใครที่เดินผ่านมา
ใช่ครับ
ครับ
คราวนี้ก็เลยขยับ เข้าไปลึกอีก เออ ขยับเข้าไปลึกอีกเพราะว่า แสงจันทร์มันมันสว่างอยู่แล้วนะครับ เลยขยับเข้าไปอีก ถัดเข้าไปอีกประมาณสัก สามสี่บังเกอร์เนี่ยครับเข้าไป ก็ไม่มีเสียงแล้วนะครับก็กินกันต่อไปก็คุยกันไปเรื่อยๆสักพัก มีเสียงเดินคุยกันมาอีกแล้วฮะ จากที่มาทาง ทางที่เรามาคราวนี้ไม่ไม่ละมาจากทางป่า เดินคุยออกมา
พอจะจับใจความได้ไหมครับว่าเสียงที่คุยกันอ่ะเป็นภาษาอะไรพูดสื่อสารอะไรกันอยู่ครับ
เป็น คล้ายๆภาษาทหารนี่แหละครับ คุยกันประมาณ เราจะไปเปลี่ยนไหมหรือจะไปอะไรแต่ก็คิดว่าเป็นคนอยู่นะครับตอนนั้น
ครับ
คิดว่าเป็นคนแน่ๆแหละอ๋อเพราะว่าเขาพูดว่าเรื่องเปลี่ยนกะเปลี่ยนอะไร
ครับ
ครับอ๋อ สักพัก มาอีกแล้วครับคราวนี้ จากสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเดินมา ผมกับเพื่อนก็เลยลุกขึ้นมองเลยครับทีนี้ แต่ก็ไม่มีใครเลย
ครับก็คือในในขณะนั้นน่ะพี่ขุนหารเริ่มเริ่มเอะใจแล้วเริ่มสงสัยแล้วว่าเฮ้ยใครใครใครกันทำไมเดินมาเยอะจังแล้วก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ในขณะนั้น เริ่มสงสัยแล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วแล้วแล้วก็ลุกขึ้นมามอง ไม่มีใครอีก ทีนี้เริ่มแบบคุยกัน หรือว่าจะใครมาแอบอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ ก็เลยแบบไม่คุยกันละ รอฟังอย่างเดียวครับ ก็มีเดินมาอีกนะครับจากท้ายป่าคราวนี้อ้อมมาทางหลัง จากสองเป็นสามเหมือนเดิมก็ลุกขึ้นมองอีกก็ไม่มีนะครับ อันนี้ชวนเพื่อนเลยไม่อยู่แล้วครับ กลับเข้าโรงนอนดีกว่า เพราะว่า มันมาเยอะมากในตอนนั้นนะฮะ
ครับ ก็คือในขณะนั้นเราเริ่มเอะใจแล้วว่าเฮ้ย
เสียใจ
มันไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนอย่างที่เราคิดแน่ๆไม่ใช่ทหารมาเปลี่ยนเวรแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ทหารและไม่ใช่คนอย่างที่เราคิดละใช่ครับ ก็เลยรีบกลับมาที่โรงนอนกันเพราะเขาเขาก็นอนกันหมดแล้วครับ ก็ในคืนนั้นก็นอนกัน เป็นเช้ามาก็เลยไปถามเขานั่นแหละครับ ถามพวกจ่า
แล้วคำตอบที่ได้คืออะไร
จ่าก็เลยบอกว่า ไอ้ที่ตรงนั้นน่ะ มันก็เป็นสนามรบเก่านั่นแหละ อาจจะเป็นทหารพวก รุ่นเก่าๆอย่างเงี้ย
ก็คือ
แล้ว
ณณสนามยิงปืนจุดนั้นเนี่ย
ใช่
จ่าบอกว่ามันเป็นสนามรบเก่าใช่ไหมครับ
สนามรบเก่าครับ
อ๋อก็คืออาจจะมี
ถ้าเอ่ยไปเนี่ยรู้แน่ๆเลยแหละว่ามันอยู่ที่ไหน
อ๋อครับ
ครับ ก็คนเขารู้อยู่แล้วครับว่า นะตรงนี้ สุดยอดอยู่แล้วนะ
ครับ
แล้วคราวนี้เสียงที่ได้ยินว่าจ่าเนี่ย คือ จ่าคนนี้ ได้ตายไปนานแล้วนะครับ
เดี๋ยวนะครับพี่พี่ขุนหารครับคือเสียงที่ตอนเดินผ่านที่พี่ขุนหาร
เขา
อ่าออกไปข้างนอกค่ายแล้วก็เดินผ่านแคมป์คนงานใช่ไหมครับ คือจ่าคนที่บอกว่าให้จ่ากินด้วย
ครับ ใช่จ้ะ
เสียงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จ่าคนนั้นได้ตายไปนานแล้ว เขาชอบกินเหล้าไงครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
แล้วแล้วตรงสถานที่ตรงนั้นคือเป็นสถานที่ที่แกเสียชีวิตเลยหรือหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ ที่แกเสียชีวิตก็คืออยู่หน้าค่ายเนี่ย
ครับ
แต่ว่าแกอยู่ค่ายตรงนั้น
ก็คือบ้านพักแกจะอยู่บริเวณแถวๆนั้นใช่ไหมครับ
วันที่แกตายเนี่ยแกยังไม่ได้ออกเวรนะครับ แกเข้าเวรอยู่ที่โรงเลี้ยงเนี่ย ที่โรงอาหารเนี่ย
ครับ
ที่ว่า ทำกับข้าวนี่แหละครับนั่นแหละ
อ๋อ
แกชอบกินเหล้า
ก็คือ จ่าคนเนี้ยยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ยังเข้าเวรอยู่ในอ่าค่ายทหารอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับยังไม่ได้หมดหน้าที่ออกไปในตอนนั้นนะครับแต่แกแกออกไปทำธุระอะไรก็ไม่รู้นะครับ
แล้วในขณะที่อ่า พี่ขุนหาญเนี่ย ทราบเรื่องว่าเสียงเสียงเนี้ยคือเสียงจ่าที่เสียเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับ พี่ขุนหาญรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ครับ เสียงที่ว่าจ่ากินด้วยนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นจ่าคนที่ตายไปแล้วเนี่ย
ครับผม
จ่าคนที่ ที่มาแทนเขาอะเขาเล่าให้ฟัง ว่าคนก่อนหน้านี้ชอบกินเหล้า เวลาทหารออกไปข้างนอกเนี่ยกลับมาเนี่ย ถ้าไม่ลินให้บ้าง ก็ มาดึงขาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เขาเล่ากัน เนี่ยครับเรื่องก็ ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
อาจจะ
ก็
เรียบเรียงไม่ดีเลย
ครับ
คือปุ๊บปั๊บเลยนะครับเนี่ย
คือตอนเนี้ยด้วยบรรยากาศสถานที่ที่เราถ่ายทำ ผมไม่รู้ว่าพี่รู้สึกยังไงแต่ตอนเนี้ยผมเนี่ย คือ feel มาเต็มเลยนะครับ ยิ่งมาทราบว่าเสียงที่พี่ขุนหาญได้ยินเนี่ย
ครับ
เป็นเสียงของจ่า ที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ตอนนี้บอกตรงเลยนะครับว่า ผมนี่นั่งตรงนี้ไม่ติดเลย เดี๋ยวทีมงานช่วยขยับเข้ามาใกล้ๆด้วยนะครับ
ผม คือผมนึกถึงเสียงจ่าทีไรนี่ผมขนลุกทุกทีครับเสียงจะแบบเย็นๆมาก
ครับ ก็
แต่แต่ในตอนนั้นเรากลัวเราวิ่งเลย
ที่ ครับ ตอนที่ได้ยินเสียงตอนแรกเนี่ย ที่พี่ขุนหาญอธิบายให้ฟังเนี่ยก็คือเราไม่ได้คิดว่าเป็นสิ่งลี้ลับอะไรใช่ไหมครับก็คืออ่ะกลัวกลัวจ่านินิสัยของทหารก็คือกลัวจ่า
ใช่ครับ เรากลัวจ่าครับ เรากลัวเราก็วิ่งเลย
ใช่ด้วยความที่เรากินเหล้าด้วยทำผิดกฎอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ
ใช่ครับ
ก็ครับแต่มันมาหักมุมตอนที่เรามารู้ทีหลังว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของ
นั่นแหละครับ คือไม่ออกเส้นนี้อีกเลยนะครับ
ครับ แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยได้เกิดเหตุการณ์อะไรกับพี่ขุนหาญอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ
เพราะว่าผมก็ไม่ได้ออกไปไหนอีกเลย ผมก็กลัวแล้วอะไม่ไปแล้ว
ครับ
ถ้าไปกลางวันก็ไปครับ
โอเคครับพี่ขุนหาญ
ครับ
ก็ เชื่อว่าเรื่องที่พี่ขุนหาญวาปีนะครับได้แชร์ประสบการณ์วันนี้นะครับ และผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านคงจะรู้สึกเหมือนกันกับผมนะครับ
ครับ
ก็ หลอนมากนะครับ ไว้เทปหน้านะครับเราจะโฟนอินอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้พี่ขุนหาญ
ครับผม
นะครับได้มาแชร์ประสบการณ์หลอนๆให้เราฟังอีกเรื่องหนึ่งเชื่อว่าผู้ชมทางบ้านทุกท่าน
ได้ครับ
ต้องอยากฟังแน่นอนนะครับซึ่งผมเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นนะครับ เดี๋ยว เทปนี้นะครับ เราขอ
ครับ
ปิดการถ่ายทำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ด้วย เวลาแล้วก็สถานที่ที่เราได้ขอเวลาไว้นะครับ ขอบคุณพี่ขุนหาญมากๆนะครับ
ครับ
ขุนหาญครับ
ครับ
ขอบขอบคุณสำหรับ เรื่องเล่าหลอนๆมากนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาโฟนอินกันต่อนะครับมาต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม ได้ครับ
นะครับ
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่ขุนหาญอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้เป็น
ครับ ครับ
ช่วงแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับยังไงก็ ดูแลรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับ ผมนิวอาร์ซิ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ